ยายมาได้สามปีแล้ว แต่ว่าเป็นมะเร็งตับแต่ปีหกหนึ่ง บาดนี้ก็เลยอันมาตายบ้าน
เอาคือว่า
มันคันไปเบิด
ตอนนี้ตอนนี้พ่อตาย
อ้าบัดนี้บ่ตายแค่หันเพิ่นนั่นก็เลยบ่อั่นที่รักก็เลยบ่ได้เมียใหม่
บอกก็เลยถามเคล็ดลับแน่สันดอกว่าเป็นหยังคือคือแข็งแรงสันดอก
เอาก็ยังว่าก็กินข้าวอันนี้แล้วก็เฮ็ดนาแล้วก็ออกกำลังกาย อืมออกกำลังกายแล้วก็อ่าสวดมนต์นั่งสมาธินั่งบ่ไหวก็นอนสมาธิแล้วก็สวดสัมมาอะระหังหลวงปู่สดเพราะว่าอ่าตอนใกล้สิตายใจสิขาดแล้วบอกลูกบอกว่าตอนนั้นอยู่จังหวัดตราดเนาะจังหวัดตราดพูน
ที่
ตราดจันทบุรี อืม บัดนี้รถ มันสิตายแล้วเปิดธรรมะให้แม่ฟังแหน่ลูกลูกมาเบิดเด้ลูกขึ้นมาเบิดแล้ว
จักปีแล้วเนาะครับนี่
อ่า ตั้งแต่ก่อนปีหกหนึ่งอันอาการอยู่ตราดเด้
โอ้
มาฮู้อยู่อยู่บ้านอยู่สกลนี่ล่ะไปหาหมออุดม
อือฮึ
เพิ่นกระทวงเลยตับเบิดแล้ว ตับแม่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์แค่นี่เพิ่นว่ามีใครเป็นมะเร็งตับไหมคะ
อืม
อ่าอ้าวเป็นแล้วหมอก็จัดยาให้ให้ยายกินตี้ลูกไม่มียาค่ะมันเป็นกรรมพันธุ์อยู่ระยะใดแหละอีหลาบอกหมอเพิ่นเป็นผู้สาวเนาะลูกหมออุดม เออก็เลยซื้อวิสาสะแบบเว้าให้เพิ่นบ่เครียดนะ บ่แม่นเฮาเครียดที่เพิ่นเครียดกว่าเฮาอีก เพราะว่าเพิ่นตกใจว่าตับมันไปไหนหมดนะเพิ่นว่าเออแม่แม่ยายยายหันมามองดูจออืม ยายก็ยังเว้าติดตลกอยู่เอายายแม่กินระยะใดล่ะลูกเพิ่นว่าระยะทำใจค่ะ เธอฟัง
อืม
แปดวันแม่ไม่กินข้าวเลยแม่เหนียงข้าวอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นอนไห้เปิดสัมมาอะระหังนะแต่น้ำตามันก็ไหลอ่ะ
อืม
เปิดหลวงปู่ทั้งวันทั้งคืนจนบ้านข้างๆเขาจะปาบ้านอ่ะเพราะว่าเราต้องเปิดคุมสติไง
อืม
ที่ที่ที่สวดสัมมาอะระหังหลวงปู่สวดเพราะว่า อ่าลูกเปิดเข้าไปในธรรมะเขาละว่าสวดสัมมาอะระหังมะเร็งระยะสี่อ่ะโรคอะไรก็หายเขาว่าจังซี่นะเอามันบ่ได้เสียเงินตัวว่าซั่น แม่ก็เลยลองสวดบัดนี้มันก็เลอะเออออกมาแม่ก็ไปเข้าคือจังมันปวดนางอีหล่ะแม่ไปเข้าบัดนี้มันเป็นเส้นสีขาวมามันแข็งๆคือพลาสติกอันรัด รัดของอยู่ในแมคโครอันนี้คือเราฟังไปเนาะ ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณ
ความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ อันแม่สวดไปได้ตั้งไว้พันหนึ่งแม่นบ่แม่สวดไปได้ประมาณครึ่งนึงนี่ล่ะเบิ่งเบิ่งขีดเนาะขีด YouTube แม่ก็ถือโทรศัพท์ก็ไปนำยังเข้าไปขี่ไว้อยู่ อ่าก็มันอาจสิบ่สุภาพเนาะภาษาบาดนี้ปลัวออกมาบัดนี้มันเป็นเส้นพลาสติกเลย อ้าวเฮาโดนของบ่ที่แรกก็ไปเคลียร์เบิ่งว่าแม่นพยาธิเนาะนั่นแหละแม่ก็สวดมาตั้งแต่มื้อนั้นจนเฒ่าคุมื้อนี้มื้อใดที่เมื่อยแงบๆมันสิเมื่อยกับแน่น โรคอันนี้นะเหนื่อยแล้วก็แน่น เราทำใจปล่อยวางผ่อนคลายคือการที่เราเกิดมาเนี่ยเป็นโรคเป็นภัยเป็นอะไรก็ช่างมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอันนี้คือฟังจากพระพุทธองค์ท่านสอนเนาะเออนั่นละเฮากับเขากับธรรมะอีนางก็บอกว่าธรรมะโอสถนะแม่ มีอย่างเดียวทำใจ แม่ก็เฮ็ดตามพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนแหละ กับหลวงปู่สอน ผ่อนคลายร่างกายแล้วก็สวดสัมมาอะระหังเข้ากลางตัวมันตรงตับเราพอดีไง พอเราเข้าเขาก็จะเป็นแบบเข้าเราก็เบา ไปดำนาไปทำนาไปย่ำดินเขาบอกว่าวัดป่าคำประมงบอกว่าดินน่ะ รักษาโรคมะเร็งได้เขาก็จะมีพีระมิดให้นั่งสมาธิเนาะยายก็ไปดู ยายกลับมายายก็ให้แฟนทำพิมพ์ไม้ แล้วก็ย่ำดินใส่พิมพ์ ย่ำดินเพื่อให้ดินเขาดูดพิษเห็นปะที่เขากินเห็ดตายเบื่อ
อืม
นั่นแหละ แม่ก็อยู่มาได้เนี่ยตั้งแต่ปีปีหกหนึ่งที่เจออะแต่อาการ
บางบางคนบางคนไปนอนฝังในดินก็มี
ใช่ ธรรมะโอสถทำใจแต่ว่าไม่อยู่เป็นอมตะนะคะ
อืม
ถ้าเราถึงวันตายเราก็ต้องทำใจแต่ว่าในช่วงที่เราป่วยเราเรามีความสุขไงเห็นไหมมาหาเธอ
อืม หลังจากนั้นโดนบ่จังจังจังอาการดีขึ้น นานไหม
คือไม่มียารักษาเราก็ไม่มียารักษาแต่เราก็กินสมุนไพรอยู่นะ
ควบคู่ไปด้วย
อ่า แล้วก็มีสภาวะเอ่อเบาหวานแทรกซ้อนคือสี่ร้อยกว่าที่วัดนะสี่ร้อยกว่าก็มีอาการตาลาย ตาลายแล้วก็ขาอ่อนแรง อ่าเราก็ไปหาหมอเขาก็บอกว่าเราไม่มีกรรมพันธุ์นะ
อืม
เราไม่เคยเชื่อว่าเราเป็นเบาหวานเขาก็บอกว่าตับเราอะตับเรามันทำงานไม่ได้ มันผลิตอินซูลินไม่ได้
อืม
มันก็เลยทำให้เรามาเป็นเบาหวาน
เอาล่าสุดณตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ก็คือเป็นเบาหวานแล้วก็ดีขึ้น แต่ว่ามีอาการเบาหวานขึ้นมา
ไม่ไม่รู้
แต่ตับเหรอดีขึ้นจากที่เยี่ยวเราอะมีเม็ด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 ออกมาเป็นคือจังอันผ่าขี้ริ้วเนี่ย
อืม อืม
เกาะอยู่กับกะคุกะคุเลยเด้อค่ะ เป็นเม็ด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 คือ เป็นเม็ดเม็ดแล้วมีเงาๆแบบนี้เนาะแม่ก็บอกบ่ถือบาดนี้หลังจากที่กินมะระขี้นกสกัดอะผัวซื้อมาเนาะ
อืม อืม อืม
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแหละเราก็ไม่ต้องพูดถึง กินหมดไปสามกระปุกไอ้ตัวนั้นอ่ะ ไม่มีแล้ว
อืม
ตัวแม่เนาะเขาเอิ่นว่าแม่ออกมาจากเหนียวบัดนี้ยายก็มีเทคนิคก็คือกินเหนียว
อืม
แจะเหนียวห้ามกินเพราะเครื่องซ้อนนะวิน
อืม
คือเหนียวออกมาปุ๊บนี่เฮาสิเอามือตรงจังซี่ล่ะแล้วก็มากิน
อืม
ก็อยู่ได้มาฮอดมื้อนี้คู่มื้อนี้เด้อวิธีสู้กับมะเร็งก็คือผ่อนคลายปล่อยวาง
อื ม
สวดมนต์สมาธิไปวัดทำงาน
ที่ ที่สำคัญผมเห็นตอนนี้คือว่าย่าได้เปรียบอย่างหนึ่งคืออารมณ์ดี
อ้าว ก็เราทำใจได้ไงเรามีความสุข
มีอารมณ์ดีไม่เครียด
ใช
ช่วย่ได้เยอะ
ใช่ การที่เราไม่เครียด
อืม
มะเร็งเขาจะไม่ชอบ
อืมนี่แหละ
ทำใจปล่อยวางผ่อนคลาย
นี่แหละคือเคล็ดลับ
เคล็ดลับนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ทำใจปล่อยวาง
ได้ความรู้แล้วนะฮะ
ผ่อนคลายนะคะ
แม่ซื้อหยังบ่ล่ะแม่ซื้อหยังบ่ล่ะ
มีความสุขชื่อเมตตา
ซื้อเมตตา
เออ ช่องกะย่ายเจตาผาไทยตะกี้เฮ็ดร้าน
ช่องไหนเกาะ
เจตาผาไทยชุดไทยชุดวิวา
เจตาผ้าไทยชุดวิวา เป็นเป็นเพจเป็นเฟซบุ๊กหรือเพจ
ชุดไทยชุดวิวา เป็นเป็นเฟซ
เพจตอนนี้เขาใครเบิ่งได้เห็นบ่
เพจก็มี เบิ่งได้ซ่องได้เลย
อ
กะสิเฮ็ดหืน้าดำหน้ายายก็ดำหน้าคือบ่ป่วยนี่คนก็ว่าบ่ป่วยเดะนี่เฮาดำหน้าปึ๊บ
ม บางคนอยากอยากอยากสอบถามรายละเอียดเฮ็ดมีทางติดต่อบ่ มีเบอร์โทรบ่
เขาให้ออกกำลังกายมี
มีบ่ บอกได้บ่
มีศูนย์เก้าสาม
อือฮึ
สี่เจ็ดสอง
อือฮึ
หนึ่งสามเก้าหนึ่ง ถ้าผู้ใดเป็นมะเร็ง
อืม
ทักเข้าไปเลยยายตาสิบอกว่าเป็นหยังยายตาอยู่มาได้ตั้งเกือบสิบปีแล้ว
อืม
แล้วก็มีความสุขมาก แต่ว่าเวลาเหนื่อย
ถ้ายิ่ง
เป็นการแช่ประ
ถามแฟน
ถ้ายิ่งถ้ายิ่งมีบริเวณจั่งซี้แฮ่งสิคัก
เออยายจะ
เพิ่นสิมักแบบนี้ไป
ยายจะปลูก
อืม
เออตามธรรมชาติ
ดอกไม้ปลูกดอกไม้ยายจะตื่นก็นอนไม่ได้
ขนาดบ่มีเพิ่นย่างลงทุ่งตื่นขึ้นมาไปแล้ว ลงทุ่งลง
แก้วกาแฟ
นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด
ท่า อา
เออใช่
แม่นบ่
นี่ยังถ่ายอยู่ใช่ไหมธรรมชาติบำบัด
ลงทุ่งลง
อือฮึ
กะ
ท่า
กะธรรมะโอสถ
เออ
อือฮึ
มีสองอย่างเอง
ธรรมะกับธรรมชาติ
ธรรมะกับธรรมชาติรักษามะเร็งได้
อืม
แล้วก็กินข้าวกล้องแบบยายจะทำข้าวกล้องข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่นข้าวสีชมพูข้าวสีส้มอ่า
โอ้
ข้าวเหนียวดำกับกาดำ
อืม
ข้าวห้าชนิดยายจะปลูก ปลูกเรียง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 กันอยู่ในเฟซแต่มี
อืม
เวลานั้นเราก็เอาไอ้ออกกำลังกายเนาะให้ออกกำลัง แล้วก็เอาไอ้อะไรนะ ไม้ไผ่อะเฮาบอเฮาบอผสมเกสรแบบในห้องแลบ
อืม
เอาไม้ไผ่กวดใส่กันเลยจักออกมาเป็นหยังบัดนี้
อืม
<laughs> จากต้นดำก็เป็นต้นด่าง
<laughs>
จากข้าวญี่ปุ่นเม็ดสีขาวกลายเป็นเม็ดสีทองทอง
อืม อืม
ข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคาริอะเคยได้ยินไหมแล้วเราก็มาผสมกันแล้วก็กินออกมาขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท
อืม
แต่มันหมดไงไม่ได้เอามาฝาก
อืม
มันเบิดแล้ว ตอนนี้กำลังดำใหม่เด้อค่ะเด้อ
ก็แสดงว่ามีแนวคิดที่ค่อนข้างจะ
ใช่ คือทุกอย่างที่แก้โรคที่เขาว่ามันดีอะแล้วเอามาผสมกันกิน
ประยุกต์ อืม อืม
โอเคนะคะ
อ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องนี่ครับ
แต่สิ่งสำคัญสรุป
สรุปว่า
ธรรมชาติบำบัด
ใช่
ธรรมโอสถบำบัดบำบัด
ธรรมโอสถอืม ไม่ต้องเขาเรียก
ปล่อยวาง
ไม่ต้องเปลืองเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
ไม่ต้องเลยค่ะทำงานตามปกติกินตามปกติ
สวดสวดมนต์โอสถนี่ได้เสียเงินไหม
ไม่ได้เสียเงินค่ะ สัมมาอรหังนี่ก็ไม่ได้เสียสักบาทค่ะ
ธรรมชาติได้เสียไหม
ไม่ได้เสียค่ะ <laughs> เห็นไหมคะมาดูกบก็ไม่ได้เสียค่ะ
ไม่เสีย
ไม่ได้เสียค่าผ่านนะคะ แถมได้เห็ด
อืม
แถมได้เห็ดฟางฟรีพร้อมเด้อค่ะเด้อ
ครับ
อ้าวก็สวัสดีคู่หูคู่คนเด้อค่ะเด้
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ เป็นแชร์ประสบการณ์เนี่ยฟังนะครับ
อสำหรับ
อ่ะไปแล้วครับพี่น้องติดตามคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ได้เลยเนี่ย